สวัสดีครับทุกท่านนะฮะ สวัสดีนะครับ ก็วันนี้นะครับผมหนุ่ม บี อาร์ Bearish นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึง private class นะครับ เป็นเรื่องของพื้นฐานเบื้องต้นสำหรับคนที่เพิ่งหัดเทรดนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ฟังนะครับว่าก่อนที่เราจะเข้ามาสู่ในตลาดการเทรด Forex เนี่ยเราควรที่จะรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะนำแนวคิดนะครับหลักของการลงทุนนะครับที่อธิบายด้วยประโยคที่กระชับแล้วก็เข้าใจง่าย แชร์ให้พี่ๆเพื่อนๆฟังก่อนที่จะเข้าไปสู่เรื่องของการเทรดในขั้นตอนต่อไป Agenda ของเรานะครับในสิ่งที่เราจะพูดนะฮะก็จะมีเรื่องแรกเลยคือว่า why Forex นะครับแล้วก็ข้อดีของตลาด Forex นะครับแล้ว Forex และแชร์ลูกโซ่เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของแพลตฟอร์มที่ใช้เทรดนะครับแล้วก็ Product คู่เงินและทองคำนะครับ Market Cycle นะครับการหาแนวรับแนวต้าน Trend Line Mindset จิตวิทยาการเทรดนะครับแล้วก็สามเทคนิคการเทรดนะครับ Why Forex นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันเรื่องแรกคือทำไมเราต้องมีการสนใจเรื่องการลงทุนในตลาด Forex ด้วยนะครับ ตลาด Forex นะครับเป็นสัญญานะครับ ซี เอฟ ดี นะครับคือตราสารอนุพันธ์นะครับที่ทำให้เรานะครับสามารถซื้อขายการเคลื่อนไหวของราคาของสินทรัพย์ทางการเงินต่างๆนะครับเช่นหุ้นดัชนีนะครับสินค้าโภคภัณฑ์นะครับก็ ซี เอฟ ดี นะครับให้วิธีการง่ายๆในการเก็งกำไรในตลาดต่างๆนะครับโดยที่ไม่ต้องเป็นเจ้าของของสินทรัพย์เลยนะครับก็มีการทำสัญญากันจริงๆนะครับเทรดเดอร์พบว่า ซี เอฟ ดี นะครับเป็นตัวเลือกยอดนิยมในการกระจายการซื้อขายไปสู่ตลาดต่างๆทั่วโลก ความเกี่ยวข้องในสัญญานะครับเมื่อเทรดเดอร์นะครับเลือกเทรด ซี เอฟ ดี ก็หมายความว่าพวกเขากำลังเกี่ยวข้องกับสัญญาที่ตัวเองกำลังทำอยู่กับโบรกเกอร์นะครับเทรดเดอร์ซึ่งก็คือผู้ซื้อนะครับแล้วโบรกเกอร์ซึ่งก็คือผู้ขายนั่นเอง ตกลงตามสัญญาที่เป็นการการเก็งกำไรของราคาสินทรัพย์ในสภาวะตลาดนะครับขณะที่เทรดเดอร์เก็งกำไรตราสารการเงินเรื่องสำคัญที่ต้องจำเป็นที่ต้องรู้ก็คือความแตกต่างหลักระหว่าง ซี เอฟ ดี กับการเทรดนะครับแบบเดิมนะฮะ ซี เอฟ ดี เนี่ยจึงสามารถหลีกเลี่ยงข้อเสียบางประการและค่าใช้จ่ายในการเทรดแบบเดิมได้ด้วยการที่ไม่ต้องถือครองสินทรัพย์อ้างอิงนั่นเองนะครับก็จะเป็นในเรื่องของเหมือนสัญญานะครับระหว่างเรากับโบรกเกอร์นะครับ ก็บริบทก็คือผู้ซื้อนะครับแล้วก็ผู้ขายนะครับก็ตกลงตามสัญญากันว่าจะเป็นการเก็งกำไรใน สินทรัพย์แบบไหนอะไรแบบนี้นะฮะ เรื่องต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการลงทุนในตลาด Forex เนี่ยมันดียังไงนะครับก็คือหนึ่งอย่างนะครับสิ่งที่เราจะต้องรู้เลยคือสภาวะของเงินเฟ้อนะครับได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งถ้าเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเงินเฟ้อแบบง่ายๆก็คือว่า ถ้าเกิดเราถือเงินไว้เฉยๆนะครับหนึ่งร้อยบาทในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในขณะที่เงินด้อยค่าลงปีละ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้มูลค่าของมันจะลดลงเหลือเพียง สี่สิบห้า บาทนะครับเพราะนั่นอาจแสดงถึงเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงนะครับโดยทั่วไปเนี่ยเงินเฟ้อระดับเหมาะสมที่ช่วยทำให้เศรษฐกิจขยายตัวได้อย่างมีเสถียรภาพคือประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนในอนาคตเงินเฟ้อจะเป็นอย่างไรนั้นนะฮะเราก็จะขึ้นอยู่กับสภาวะเศรษฐกิจโดยรวมนะครับทั้งของประเทศไทยและก็ของโลกนะครับซึ่งมีหลายปัจจัยนะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันราคาอาหารนะครับหรือว่าราคาไฟฟ้ารวมถึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายจากธนาคารต่างๆนะครับอย่างเช่นนี้ก็จะมีตัวอย่างนะครับที่ทำให้เราเห็นเลยก็คืออย่างเช่นอาหารจานเดียวนะครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ยนะฮะอาจจะจานละเพียงแค่ ยี่สิบห้า บาทนะครับแต่พอมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับราคาปรับขึ้นเป็น สี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง จานนะครับส่วนปี สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าปริมาณสินค้าและบริการนะครับมีอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยราคาของอาหารจานเดียวในอนาคตในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า เนี่ยอาจจะสูงถึงจานละ เจ็ดสิบสอง บาทเลยก็เป็นได้เพราะว่าเราจะเอามาคูณกับค่าเฉลี่ยนะครับแล้วก็รถเมล์นะครับจาก สามจุดห้าศูนย์ บาทนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็กลายเป็น สิบ บาทนะครับปี สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า อาจจะกลายเป็น สิบแปด บาทหรืออาจจะแพงกว่านั้นก็ได้นะครับเพราะว่าน้ำมันก็อาจจะมีการปรับราคาขึ้นหรือเปล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่นะครับหรือว่าจะเป็นกาแฟรถเข็นนะครับหรือว่าจะเป็นราคาของค่าห้องพักนะครับที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับหรือว่าจะเป็นค่าห้องพักเดี่ยวมาตรฐานโรงพยาบาลเอกชนนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ ห้าพัน นะครับแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า เนี่ย เก้าพัน เลยนะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลนะครับจากสารฐานเศรษฐกิจนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องราวของถัดไปเลยนะครับเรื่องถัดไปกันเลยนะครับ นะครับการเปรียบเทียบนะครับระหว่างนะฮะดอกเบี้ยธนาคารกับอัตราเงินเฟ้อเนาะนะครับอย่างที่เราเห็นนะฮะอย่างที่เราเห็นทางซ้ายมือนะฮะอัตราเงินเฟ้อนะครับวัดจาก ซี พี ไอ นะฮะก็ธนาธันวาคมนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นนะครับขึ้นอยู่ประมาณ สองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับพอมาเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งต่างกันแค่ไม่นานนะฮะก็ขึ้นสูงถึง สามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะแล้วก็กุมภาพันธ์นะฮะขึ้นมา ห้าจุดสองแปด เลยนะครับก็ พอเรายกตัวอย่างเนาะอันนี้ก็จะเป็นเป็นเป็นเปรียบเทียบนะครับก็ส่องดอกเบี้ยเงินฝากเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็จะมีหลายๆธนาคารนะครับแล้วก็โดยเปอร์เซ็นต์ต่างๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะมีฝากประจำสามเดือนหกเดือนสิบสองเดือนยี่สิบสี่เดือนนะครับก็ต้องมาดูกันว่า มันสู้กับเรื่องของอัตราเงินเฟ้อได้ไหมนะครับแล้วก็ทำไมถึงต้องมาเทรด Forex ว่ามันเป็นทางทางเลือกอีกหนึ่งช่องทางหรือเปล่าที่เหมือนกระจายนะครับความเสี่ยงหรือว่าเอาเงินมาทำมาต่อยอดนะครับหรือสร้าง cash flow นะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวเราไปพูดถึงเนื้อหาเรื่องถัดไปกันนะครับ ข้อดีของตลาด Forex นะครับก็มีทั้งนะฮะตลาด Forex เนี่ยสามารถทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงเลยนะครับตลาดเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าเออฉันไม่มีเวลาเวลาไม่พอนะครับสามารถที่จะเทรดได้ทั้งวันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันจะมีเวลาในการวิ่งของแต่ละอ่า product นะครับหรือว่าแต่ละสินทรัพย์หรือแต่ละคู่เงินที่วิ่งเวลาแตกต่างกันนะครับ แต่ว่าโดยรวมเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับแล้วตลาดเนี่ยนะครับเปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับหยุดวันเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็สามารถทำกำไรระยะสั้นได้นะครับด้วยเงินที่เราไม่ได้ที่จะลงทุนแบบมหาศาลนะครับแต่มันมี leverage อยู่ที่สามารถทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บกำไรได้เยอะขึ้นนะครับแต่มันมีความเสี่ยงอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวเราต้องมาค่อยๆเรียนรู้แล้วก็วิเคราะห์ตามว่าเราต้องรู้อะไรบ้างนะครับ ส่วนอีกข้อหนึ่งที่เป็นข้อดีของหลายๆคนนะครับที่ให้ความสนใจที่จะเข้ามาอยู่ในตลาดของการเทรดนะครับก็คือสามารถเทรดอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับแล้วก็สามารถติดตามข่าวสารได้นั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยมีการที่ติดตามนะครับข่าวสารต่างๆเพื่อเอาไปใช้ประยุกต์กับเรื่องของเรื่องราวของการเทรดได้นะครับ อ่ะนะครับอันนี้ก็จะเป็นปริมาณนะครับเป็นเรื่องหัวข้อของปริมาณการซื้อขายของตลาดการลงทุนในแต่ละตลาดเนาะเรายกมาสี่ตลาดนะครับก็มีตลาดเซ็ตนะครับก็ตลาดคริปโตดาวโจนส์แล้วก็ Forex นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมจะชี้ให้เห็นเลยนะครับก็อย่างตลาดเซ็ตนะครับเงินจะสะพัดอยู่ในนั้นประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็คริปโตเนี่ย หนึ่งจุดสอง แสนล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็ดาวโจนส์เนี่ย สองแสนล้านดอลลาร์ส่วนตลาด Forex เนี่ย ห้า ล้านล้านดอลลาร์นะครับถือว่าเป็นตลาดที่มีความสภาพคล่องสูงมากแล้วก็มีคนที่นิยมในการเทรดเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ที่เรามาเอามาอย่างสี่ตัวสี่ตัวเลือกหรือว่าสี่ สี่ สี่ตลาดทำให้เราเห็นภาพชัดนะครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาขยายความกันในเรื่องของบางคนนะครับอาจจะมีความยังไม่เข้าใจว่าตลาด Forex กับแชร์ลูกโซ่เนี่ยมันมันมันต่างกันยังไงนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาชี้นะครับมาชี้จุดนะครับว่าอ่ะโอเคครับมันต่างกันแบบไหนเนาะ นะครับอย่างแชร์ลูกโซ่นะครับก็คือเรานะครับจะเห็นตามข่าวต่างๆนะครับที่มีการเอาในเรื่องผลประโยชน์นะครับมา เป็นตัวชี้เป็นตัวแบบทำให้เกิดความต้องการในการเก็บกำไรตรงนั้น หรือว่าอยากได้มูลค่าของเงินที่เราลงทุนแล้วมันได้กลับคืนมามากๆ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละอย่างเนาะเขาก็เป็นอย่างนี้นะครับ สมมุติว่ามันมีระดับอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างเท่านั้น ซึ่งถ้าถามว่าตัวอย่างมันมีมากไหมนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ผมนำตัวอย่างชนิดนี้มาละกันเนาะ ก็คือเป็นในเรื่องของระดับผู้นำนะครับที่วางแผนนะครับให้ วางแผนโน้มน้าวนะฮะให้ใครบางคนนะครับลงทุนโดยสัญญาจะให้ผลตอบแทนที่สูงผิดปกติด้วยนะครับ แล้วก็นะครับระดับที่สองเนี่ยนะครับนักลงทุนนะครับก็จะ นำ จะนักลงทุนนะครับจะวางเงินกับสแกมเมอร์นะครับแล้วก็เบื้องต้นได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนนะครับแล้วก็ระดับที่สามนะครับผู้มีมีผู้ลงทุนมากขึ้นนะครับแล้วมีคนเห็นผลตอบแทนที่มากขึ้นนะครับก็จึงตัดสินใจเข้าร่วมลงทุนกับสแกมเมอร์นะครับแล้วก็ระดับที่สี่นะครับก็เป็นนักลงทุนมากขึ้นโครงการได้รับความนิยมมากขึ้นและมีคนลงทุนมากขึ้นนะครับสังเกตอย่างไรนะครับว่านี่คือแชร์ลูกโซ่นะครับก็คือมีการระดมทุนแบบไม่อั้นเลยนะครับแล้วก็การันตีผลตอบแทนที่สูงมากนะครับ ตรงนี้นี่มันมีหลายหลากหลายเนาะมันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่เยอะมากเลยนะครับแล้วก็ไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลทางการเงินนะครับได้นะฮะแล้วก็ เขาจะนำเงินจากผู้ลงทุนรายถัดไปนะครับจะใช้จ่ายตามสัญญาแล้วก็ตอบแทนให้นักลงทุนที่เข้ามานะครับก็เป็นทอดๆไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน ในรูปแบบที่ทำให้เวลาที่เราไปเห็นนะครับหรือว่าไปฟังหรือว่ามีมีคนมาเชิญชวนเราประมาณนี้ให้เราลองใช้การวิเคราะห์ครับว่ามันสมเหตุสมผลมันเป็นไปได้หรือเปล่านะครับมันอยู่กับลงทุนกับอะไรอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็นะครับ Forex นะครับก็จะทำการตลาด ทำการซื้อขายกันเนี่ยนะฮะเทรดเดอร์นะฮะก็คือนักเทรดนะครับก็จะทำการซื้อขายผ่านโบรกเกอร์นะครับซึ่งเราจะมีสัญญาณที่ใช้กับแพลตฟอร์มบนมือถือเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือคอมพิวเตอร์หรือว่าแท็บเล็ตนะครับมันจะชื่อว่า เอ็ม ที โฟร์ หรือ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับซึ่งจริงๆมันจะมีอีกหลากหลายตัวเนาะแต่ว่าผมเห็นความนิยมเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ที่ เอ็ม ที โฟร์ และ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับก็จะมี cTrader มีอะไรแบบนี้ด้วยนะครับหรือว่าแม้กระทั่งจะมีแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับในโบรกเกอร์ที่เขา สร้างมาเพื่อให้นักเทรดในโบรกใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับส่วน จะมีอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่า แอล พี นะครับหรือ Liquidity นะครับ Provider นะครับผู้ที่มีส่วนสำคัญในการกำหนดราคาเป็นหน่วยงานที่มีลำดับอยู่เหนือโบรกเกอร์อีกทีหนึ่งนะครับ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงประเภทของโบรกเกอร์กันนะฮะโบรกเกอร์นะครับหลักๆเลยนะตอนนี้ถ้าเราพูดกันแบบ หลักๆเลยจะมีอยู่ Book A กับ Book B นะครับ Book A ก็โบรกเกอร์ประเภทนี้นะครับจะ เมื่อได้รับคำสั่งการเข้าออเดอร์ของเรานะครับเขาจะทำการส่งคำสั่งไปยังตลาดหรือส่งไปยังกับ Liquidity Provider ทันทีซึ่งโบรกเกอร์ประเภทนี้เขาจะสามารถทำกำไรได้จากค่า spread นั่นเองนะครับก็คือค่าธรรมเนียมในการเข้าออกออเดอร์นะครับส่วน B Book นะครับโบรกเกอร์ประเภทนี้เมื่อได้รับคำสั่งการเข้าออเดอร์ของเราเนี่ยเขาอาจจะไม่ส่งคำสั่งของเราต่อแต่จะเก็บไว้เองนะครับโดยประมาณนี้นะครับผมก็เตรียมข้อมูลหรือว่าเก็บข้อมูลมาเพื่อนะครับมาแชร์มุมมองต่างๆให้ฟังนะครับว่าอ๋อโอเคมันมีโบรกเกอร์แบบไหนเพื่อเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆของเราเพื่อการปกป้องนะครับของปกป้องในในความปลอดภัยของตัวเราเองนั่นเองนะครับ